มากันให้เต็มที่ ทัวร์ลงมาเลย ไอ้เป้งไอ้ญาติอโมริม ไอ้เป้งไอ้ติ่งอโมริมมาพวกมึงมากันให้เต็มที่อยากระบายอย่าด่าอะไรกูด่าเลยมา เป็นไงละมึง ปลดโค้ชแล้วเป็นไง หลัง3ไปเล่นหลัง4แล้วเป็นไง ไฉไลเป็นบ้าเลยใช่ปะ เล่นดีขึ้นเยอะเลยว่าสั้น สวัสดีมิตรรักแฟนผีนะครับเป็นยังไงกันบ้างคาบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมาวันนี้ไปทำงานกันสะดวกไหมฮะ ไบรตัน แดนนี่เวลเบก เหมือนเดิม ของแสลงแมนยู ยุคไหนคนไหนคุมก็โดนแม่งยิงตลอด เปิดฉากอย่างเร้าใจ ดิโอโก้ดาโลน้องรักของหลายๆคนนะฮะหลุดเข้าไป แล้วก็แตะบอลโคตรยาวนะครับไม่รู้ไปฝึก basic การจับบอลมาจากไหนนะครับที่โปรตุเกสเขาสอนกันอย่างนี้เหรอ แล้วก็ยิงไปติดโกแบบโคตรหมู นะ แล้วจังหวะ2มีโอกาสได้ยิงอีกต่อเนื่องเลยนะครับพวกซัดข้ามคาน แย่กว่าเดิม นะไอ้พวกที่เคยมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำคลิปว่านักเตะของทีมต้องเชียร์ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไป นะครับแค่มากด dislike ไว้แล้วก็ผ่านไปซะ รำคาญ นะฮะวันนี้มาแบบไม่พร้อมรับ อะไรที่แม่ง กระแทกใจหรือว่าแทงใจทั้งสิ้นนะครับวันนี้มาระบายล้วนๆนะครับขนาดกาแฟมันยังขมเลยปกติกินได้ทุกวันไม่ใส่น้ำตาลนี่กินได้วันนี้ขมปีแต่ก็กินนะเพราะว่า แม่งขมขื่นนะ อะไรวะเนี่ย อินีออส เซอร์จิมแรดคลิฟ ใครอีกวะ วีเวลคริสโตเฟอร์วีเวล โอมาเบราดา เจสันวิลค็อกซ์ เล่นคออะไรกันอยู่กับสโมสรครับ ทำฮาอะไรกันทำเฮียอะไรกันอยู่ ตอนแรกพยายามที่จะคิดนะว่ามีความหวังนะ ช่วงที่ตั้งรูเบน อโมริมแล้วพวกมึงก็เข้ามามีบทบาทนะฮะในการดูแลด้านฟุตบอลของสโมสรโอเค อย่างน้อยๆไอ้ตระกูลเกลเซอร์ที่เน้นนั่งนับเงินในบัญชีอย่างเดียว รอผลกำไรอย่างเดียวแต่มันก็ลงทุนนะ มันจะได้แบบมีคนเข้ามาดูแลเรื่องฟุตบอลบ้างมีคนที่ดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรเพื่อสโมสรบ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย แม่งจังหวะนรกทุกตัว เอริกเทนฮากนะครับตอบแทนความไว้วางใจในรูปทรงเกมที่แม่งโคตรไร้อนาคต กับเซอร์ไพรส์ที่สามารถโค่นแมนซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์ FA ครับด้วยการต่อสัญญาแม่งเลย ต่อเสร็จปลด นะครับแล้วก็เอารูเบนอโมริม มาแทนในช่วงกลางซีซั่น พอมาแทนช่วงกลางซีซั่นปุ๊บนะครับ เริ่มต้นด้วยหลัง3อ้าวก็คุยกับเขาแล้วนี่ ก็คุยกันรู้เรื่องนี่หว่าว่าจะเล่นแบบนี้ถูกป่ะ ว่าจะสร้างทีมภายใต้แผนการทำทีมของเขา จบซีซั่นยูโรปาลีกนัดชิงแพ้สเปอร์ นะฮะ แล้วก็เริ่มแผนงานสร้างทีมไอตอนแรกกูก็นึกว่าแพทริกดอกูนี่ฝีมือการซื้อของอโมริมหรือเปล่าทำไปทำมาชักไม่ค่อยแน่ใจ เพราะ คุณภาพการเล่นแม่งห่วยมาก นะครับคือไม่ได้หวังว่ามันจะพึ่งพาอะไรได้เลยจนถึงทุกวันนี้ พอขึ้นไปเป็นตัวรุกแดนบน หน้าขวา ก็คือโอเคเล่นดีดีกว่าเป็นแบ็กซ้ายมากแต่คำถามคือถ้าแก๊งแอฟคอนกลับมาหมดตอนนี้ตกรอบกันหมดแล้วด้วย นะ จะเอายังไง แล้วสรุปซื้อมาก็ไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดที่จะไปเล่นแบ็กซ้ายเสือกมาเล่นหน้าขวาดี ให้สัมภาษณ์ทิ้งทวนทิ้งบอมแล้วก็ปลดเขาออกว่าเขาตกลงว่าคุยเนี่ยเขาเป็น manager นะเป็นผู้จัดการทีมนะเว้ย ไม่ได้มาเป็นโค้ช ไม่ได้เป็น head coach เฉยๆแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็น head coach เฉยๆนั่นแปลว่าเขาก็ทิ้ง bomb ใส่ว่ากูไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรแบบที่มึงคุยกับกูตอนแรกเลย การให้เกียรติสำคัญนะ หน้าที่โค้ชนะครับสำคัญนะครับหรือผู้จัดการทีมสำคัญ ห้องแต่งตัวต้องเป็นของเขา การอบรมบ่มนิสัยนักเตะการเลือกซื้อนักเตะเขาต้องมีส่วนร่วม เขาต้องได้นักเตะชื่อที่เขาต้องการ แต่ไม่ใช่เอาสเปคที่ต้องการสเปค กับชื่อต่างกันนะเว้ย ถ้าบอกสเปค ตาผมบอกว่าไอ้คนนี้ตรงสเปคแต่ตาคุณไม่ต้องถามอโมริมถามใครถามคุณที่ดูผมนี่แหละคุณคิดว่าเรามองดิโอโก้ดาโลเรามองแพทริกดอกูข้อดีข้อเสีย เหมือนกันไหม โอเคแม่งแย่ทั้งคู่เราอาจจะเห็นว่ามันแย่ทั้งคู่โดยเฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ถ้าเรามาวิพากษ์กันเรารีวิวกันแบบ scout report ข้อดีข้อเสียคุณกับผมมองไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ฉะนั้น มันไม่ใช่แต่แรกแล้วนี่คือพูดแบบไม่มีสคริปต์ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับนั่งบ่นนั่งไปเรื่อยแล้วถ้าคุณอยากบ่นอะไรคุณเห็นต่างตรงไหนคุณพิมพ์ด่าผมเลยคุณสวนมาตอนนี้เลย นะตอนนี้คุณกำลังนั่งดูถ้ารู้สึกแม่งขัดใจเฮ้ยเป้งแม่งด่ากูเลยนะท้าให้ด่าเลยนะ คำถามคือว่า คุณจะทำงานแบบนี้จริงๆเหรอ นี่วัฒนธรรมองค์กร manchesterunited หรือว่าทีมแถวนี้วะ ที่ประธานเทคนิคหรือว่าผู้อำนวยการด้านฟุตบอล แม่งมีบทบาทในการควบคุมทีม มากกว่า เฮดโค้ช หรือ manager หรือผู้จัดการทีม มีอำนาจแม่งทุกอย่างตั้งแต่แต่งตั้งไปยันซื้อนักเตะคือยังไงกูสร้างมึงมาได้กูก็ทำลายมึงได้อย่างนี้เหรอระบบมาเฟียอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอคือไม่ได้บอกว่าโค้ชแตะต้องไม่ได้แต่อย่างที่บอกไปว่าเอ้ยถ้าทำงานกับเขามันก็ต้องให้เกียรติเขามีบางคอมเมนต์นะครับอันนี้ขออนุญาตแย้งด้วยความสุภาพที่คุณบอกว่าคุณเชียร์สโมสรคุณไม่ได้เชียร์โค้ชไม่ได้เชียร์บุคลากรกูก็เชียร์สโมสรเว้ยเชียร์สโมสรเหมือนกันนะครับจะบอกว่าเชียร์ทีมสโมสร โค้ชนักเตะ ทุกอย่างมันก็อยู่ในองค์ประกอบเดียวกันหมดแหละมันก็อยู่ในสโมสรนี่แหละ เสื้อของแท้เนี่ยอุดหนุนเพราะว่าก็รักสโมสร แต่ ถ้าคุณบอกว่า คอมเมนต์ประมาณว่า ถ้าโค้ชเนี่ย มันเป็นโค้ชที่แบบโปรไฟล์ดีมี อำนาจมีบารมีที่แม่งโอเคนะครับ ก็ควรที่จะให้โอกาสหรือว่าให้อำนาจหน้าที่ในการซื้อนักเตะกับเขามากกว่าอโมริม ถ้าโค้ชที่แบบดูมีแววเด่นดูเป็นโค้ชดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้อำนาจทั้งหมดไม่ได้คือสโมสรก็ต้องควบคุมการใช้จ่ายการซื้อนักเตะด้วยอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าจะให้เขามามีอำนาจเดี๋ยวมันก็เหมือนเอริกเทนฮาร์ดที่ทิ้งนักเตะที่แบบเป็นขยะเอาไว้มากมายให้สโมสรต้องมาตามล้างตามเช็ดต้องมาคอยขายประทานโทษนะครับขออนุญาตเห็นต่าง ถ้าคุณบอกว่ารูเบนอโมริมเป็นกุนซือฝึกหัด เป็นกุนซือดาวรุ่งโอเคผมไม่เถียงอายุแค่40ปีอายุแม่งน้อยกว่าผมอีกนะครับผมไม่เถียง พาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์2สมัย นะท่ามกลางปัญหามากมายก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงแค่สโมสรเล็กๆอ่ะในลีกแบบทั่วยุโรปแต่เป็นเบอร์ใหญ่ใน ลีกโปรตุเกสที่แบบแข่งกันแค่เบนฟิก้า FC ปอร์โตโอเคไม่เถียงเว้ย แต่ถ้าคุณจะบอกว่าไอ้นี่แม่งคือกุนซือมือใหม่ กุนซือฝึกหัด แล้วคุณเสียเงินทำแมวน้ำอะไรไป10ล้านปอนด์ เพื่อไปฉีกสัญญาเขามา เอาทีมงานเขามา นี่คือการดีลกับกุนซือฝึกหัดเหรอ เฮดโค้ชผู้จัดการทีมฝึกหัดจ่ายเงินให้เขาไป10ล้าน ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มงานเลยเนี่ยเหรอ เสร็จปุ๊บวอดวายไปอีก10ล้าน รู้สึกรวมๆ27ล้านมั้ง ที่หมดไปกับรูเบนอโมริมกับทีมงานตั้งแต่ดึงมาจนปลดไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยโอเคเขาอาจจะหัวรั้นเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนระบบไม่ได้เปลี่ยนหลัง3แล้วไงสมมุติถ้าข้ามช็อตไปแล้ว ปลดอโมริมทิ้ง เพราะบทสัมภาษณ์ล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับผลงานหาเหวอะไรเลยเพราะอยู่อันดับ6ทีมก็โอเคสะดุดเสมอบ่อยแก๊งอัฟคอนไปผลงานไม่ได้ดั่งใจคือกูก็เบื่อกูดูกูก็ขัดใจเหมือนกันแต่คือไอการปลดนี่แม่งขัดใจกว่า ไม่ต่างกับจังหวะนรกที่ปลดมาซาทาดะอิชิอิของทีมชาติไทยตัดสินจากอะไร win rate อย่างเงี้ย แล้วอันโทนีฮัสซันโอเคถ้าดีก็คือดีนะ ดีก็คือดีไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคำถามคือเหตุผลในการปลดแม่งจังหวะนรกพอกัน timing คือแม่งนรกพอกัน แล้วเริ่มต้นใหม่กับใครเริ่มต้นใหม่กับดาร์เรนเฟลเชอร์12 สัปดาห์จากนี้ นับเขาดาวแล้วด้วยเพราะไม่ได้มี Pro License ไม่ได้มียูฟ่า Pro License เขาดาวแล้วด้วย แล้วคุยกับใครคุยกับโอเลกุน่าโซชา ที่บอกจะคุยในศุกร์ที่ผ่านมาสรุปตอนนี้ยังไงคุยกับไมเคิลคาริก โดนปลดจากเดอะโบโรมิดเดิลสโบร กุนซือมือดีดาวรุ่งหรือยังไง นะครับกลับไปหาโอเล่ loop เดิมไหมแรกๆก็ดูจะสดใสนะครับแรกๆก็ดูจะชื่นมื่น ได้กระดีได้น้ำบรรยากาศเปลี่ยนโค้ชใหม่ใช่ป่ะบุคลิกนุ่มนวลนะออกแนวติ่มๆนิดๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแกดุไหมเนาะลึกๆนะครับช่วงแรกดีแน่นอน แล้วช่วงต่อไปหลังจากนั้นล่ะ คำถามคือ reset ใหม่อีกแล้วเหรอ แล้วเริ่มต้นใหม่คุณปลดไปโอเคคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยพูดจาอย่างนี้ออกสื่อแม่งเสียการปกครองถ้ากลับกันเป็นเซอร์อเล็กซ์กับนักเตะเซอร์อเล็กซ์ก็ทำแบบเดียวกัน คำถามคือ ไอตอนที่เด้งเขาออกไปเนี่ยเด้งด้วยอารมณ์เสียหน้าแล้วมีแผนสำรองไหม ว่าจะเอาใคร เอาคาริกมาเอาโซชามาแล้วไงอะฮะซีซั่นนี้ทิ้งแล้ว ทิ้งอีกแล้ว เหรอ ถ้าจะทิ้งแบบนี้ เสียหน้าให้เขาทำต่อไปไหมให้มันวัดกันไปเลยว่า ฤดูกาลนี้จบ แม่งเป็นยังไง อ่ะถ้าจบ ไม่ต่างกันวันนี้แพ้ไบรตันถูกป่ะ top 6 ไม่ติด บอลยุโรปไม่ได้ไป โอเคริมแม่งของปลอมริมแม่งเก๊ ริมแม่งไม่เก่งจริง ริมแม่งโปรไฟล์หลอกลวง <laughs> ริมแม่งก็แค่เก่งในโปรตุเกสโอเคกูช่วยด่าด้วยอะ แต่ปลดตอนนี้ มีอะไรดีกว่าเดิมอะ นี่ไงเล่นแล้วหลัง4อย่างที่อยากได้เลยแกรี่เนวิลนักวิจารณ์ทั้งหลายเหรอบอกว่า 4-2-3-1 4-3-3 นี่ไงจัดให้แล้ว อ่ะดู line up เมื่อคืนมา รอเลย เร็วๆดิเฮ้ยโหลดเร็วๆหัวกำลังร้อน อยู่ไหนอ่ะมา ลาเมนส์ประตูจบ back four อ่ะเซนเตอร์ขวาเท้าขวาเลนี่โยโรเซนเตอร์ซ้ายเท้าซ้ายลิซันโดรมาร์ติเนสเป๊ะบิวอัพสมดุลมีซ้ายมีขวาอยู่ข้างละฝั่ง แบ็คขวาดิโอโกดาโลสุดยอดแบ็คซ้ายแพทริกดอกูก็ถนัดซ้ายธรรมชาติ คู่กลางเป็นไงคอบบี้เมนูอยากส่งเสริมเด็กนี่ไงให้ลงแล้ว คู่ใครมานิอูกาเต้โอ้โหนี่แอปนี้แม่งให้คะแนนไปได้ไงว่า 7.2 กูจะรู้อะนะอ่ะ 3ประสานแนวรุกขวาไปซ้ายเมสันเมาท์บรูโน่เฟนันส์มารุสคุนย่าอยู่ซ้าย ต้องเอื้อตำแหน่งที่ถนัดให้กับคุนย่ามากกว่าซื้อมาแพงกว่าผลงานดีกว่าฉะนั้นหน้าซ้ายต้องให้ AML ต้องให้คุนย่าไปเมาส์ไปแบกภาระข้างที่ไม่ถนัดมึงเล่นข้างไม่ถนัดอยู่ขวาไปก่อนนะครับเบนยามินเชชโกอยู่ข้างหน้านี่ไงโคตรลงตัวเลย สูตรนี้ที่อยากทวินหากันมากไม่ใช่เหรอ แล้วเล่นเป็นไงอะ เกมรับโคตรหลวม คุณบอกหลัง3มีวิงแบ็กจะมีเซนเตอร์ไปทำแมวน้ำอะไร3ตัว ถ้าเกมรับมันยังรั่วนี่ไง เซนเตอร์คู่จัดให้แล้ว รั่วเหมือนเดิม ประกบโคตรหลวมเสียประตูแต่ละลูกโดยเฉพาะลูกแรกโคตรหมูบอกเลยว่าโคตรหมู ยืนอยู่ทนโทษตรงนั้นน่ะตั้งแต่ปล่อยให้หลุดยิงก็หมูแล้วโดนตามซ้ำง่ายๆแม่งหมูกว่าเดิมอีก นี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นสิ่งที่บอกถึงอะไรครับ สิ่งที่บอกถึงว่า ฟุตบอลโค้ชแท็กติก มันไม่ใช่สิ่งที่บอกกันแค่ว่ามือถึงหรือมือไม่ถึงไม่ได้จะบอกว่าดาร์เรนเฟลเชอร์ไม่เก่ง ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยเฟลเชอร์แม่งเพิ่งมาทำทีมเพิ่งขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ได้แค่2เกมคุณจะเอาอะไรกับมันนักหนามันเพิ่งเริ่ม2เกมก็แล้วทำไมมาเริ่มแบบนี้แล้ว ถูกป่ะถ้าคุณบอกว่าการให้เวลากับอโมริมต่อไปแม่งเสียเวลาแยกกันเถอะแล้วแยกแบบนี้เสียเวลาไหมอ่ะ ก็คุณก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้เวลาดาร์เรนเฟลเชอร์เอ้าแล้วต้องให้เวลาใครอีก ถูกป่ะ ต้องเริ่มอะไรแบบช็อต feel อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ ไม่เข้าใจ แล้วถามว่าถ้าให้เวลาดาร์เรนเฟลเชอร์ตอนนี้ยังคุยกับคาริกไม่จบยังคุยกับโซชาไม่จบ อีกกี่เกม จะฟื้นคืน จากภวังค์ จากอะไรแบบนี้ อ่ะ แล้วมาดู คะแนนการเล่นไม่ต้องดูนะขี้เกียจอ่านแม่งคือมันไม่มีใครดีหรอกในเกมที่แพ้อย่างเงี้ยมีเชสโก้ที่ได้คะแนนสูงสุดอะ แต่แคปเก็บไว้ ไปดูโปรแกรม ให้เวลาเฟชเชอร์ใช่ป่ะ ให้เวลาหน่อย นะเขาเพิ่งเข้ามาทำทีมจ้ะเหมือนตอนกูพูดกับเรื่องอโมริมนี่แหละอ่ะให้เวลาเฟชเชอร์ครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีก5นัดหน้าของ manchesterunited 17 มกราคมครับเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ให้เวลานะโอเคต่อไปเยือนอาร์เซนอลให้เวลาไหม เกมต่อไปเปิดบ้านนะฮะ1 กุมภาพันธ์นะฮะเปิดบ้านเจอฟูลแลมให้เวลาไหมครับ เปิดบ้านเจอสเปอร์ เยือนเวสต์แฮมบอกเลย ฟอร์มสภาพแบบนี้ ไม่มีเกมไหนง่ายเลย ไม่มีเกมไหนหายใจทั่วท้องแน่นอนกูบอกเลยนะครับ อ่ะ เป็นไงอ่ะจะรอดไหมจะมีกี่คะแนนดีอ่ะ นี่ให้แบบโลกสวยเลยนะสมมุติว่านะแพ้ซิตี้ในบ้านแบบฉิวเฉียดอ่ะแพ้ตามคุณภาพไปเยือนอาร์เซนอลคิดว่าจะมีแต้มไหม อ่ะไม่มีอ่ะสมมติ2เกมนี้0กับฟูลแลมอ่ะมีสัก3แต้มเอา กับสเปอร์ฟอร์มแย่อยู่มั้งอ่ะมีอีกสักแต้มหนึ่งอ่ะ4แต้ม เวสต์แฮมไปเยือนลูกผีลูกคนเอาไงดี เวสต์แฮมที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ยารอดโบเว่นจะเก็บคะแนนได้ไหม ในสภาพแบบนี้ โคตรจะมึน ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย คือยังไงอะ บอร์ดบริหารครับ ท่านเซอร์จิมฮะ ท่านโอมาเบราดาพนะท่านคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับแล้วก็ท่านพลเอกเจสันวิลค็อกซ์นะครับคือมึงยังไง ต้องการโค้ชที่ทำงานภายใต้กรอบการทำงาน โดยที่เรื่องซื้อนักเตะเนี่ยกูจัดการเองอย่างเงี้ยเหรอ ต้องการคนว่านอนสอนง่ายใช่ป่ะ รับฟังคำแนะนำจากผู้อำนวยการฟุตบอล รับฟังคำแนะนำนะฮะจากทีมงานซื้อนักเตะแล้วมึงจะจ้างเขามาทำไมครับแล้ว ไอยูฟ่า Pro License เนี่ยนะครับที่เขาไปอบรมเสียเงินกันผมไม่รู้ยูฟ่า Pro License เท่าไหร่เพราะว่า AFC Pro License เนี่ยก็เป็นแสนนะกว่าจะอบรมกันจบมาจนถึง Pro License นี่ก็เป็นล้านมึงจะให้เขาเสียเงินไปเรียนทำแมวน้ำอะไรครับ ถ้ามึงจะครอบเขาไว้อย่างนี้ยุทธศาสตร์ ชาติ manchesterunited 20 ปีเหรอ ยังไง ทำงานอย่างนี้คืออะไรครับ แล้วคำถามนะ ลากไทม์ไลน์ย้อนกลับไปเนี่ย ไอตอนที่คุยกับอันโตนิโอคอนเต้ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะผมไม่รู้ใช่ทีมงานชุดนี้ไหมแต่ช่างแม่งเหอะคือมันก็ลากโยงมา คอนเต้ไม่ได้คุมเอาโซชาคุมเพราะอะไรโซชาคุมง่ายนะถูกป่ะ ไม่ต้องการคนงัดข้อกับบอร์ด อันเช่เนี่ยเลิกฝันนะครับถ้าคุณจะ คุม กะลาหัวเขาอยู่แบบนี้เขาไม่มาทำงานกับคุณหรอก คำถามคือนะครับการคำตอบก่อนคำตอบคือการปลดอโมริมเนี่ย ไม่ติดนะ ถ้าแย่จริง นะครับไม่ติดเชิญเอาสถิติมาฟาดหน้าผมในคอมเมนต์ได้เลยผมไม่ติดแต่คำถามคือปลดแล้วเอาไงต่อ คำถามที่1ปลดแล้วเอาไงต่อคำถามที่2ปลดแล้วจ้างคนใหม่มาทำงานภายใต้นโยบายไหนแบบเดิมเหรอ คำถามที่3ถ้าทำงานภายใต้นโยบายเดิม โค้ชมือดีที่ไหนมันจะอยากมาทำงานให้ ถูกป่ะ ไม่มีเฮดโค้ชคนไหนที่ เขา ยินดีใช้คำนี้แล้วกันยินดีกับการทำงาน โดยที่ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในทีม มันมีนะที่เคยทำคลิปไปคราวที่แล้วอะ คุยกันในอุโมงค์ห้องแต่งตัวเสร็จแม่งแอบไปคุยกับนักเตะต่ออย่างเงี้ยไปเลื่อยขาเก้าอี้เขาอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเวลาเขาสแลมทีมเนี่ยเขาบ่นทีมเขาว่าทีมเนี่ย คือนักเตะแม่งต้องตัดจบจากเขาแล้วขับรถกลับบ้านเลย นึกออกป่ะ มึงไปให้ลูกเมียปลอบมึงไปให้แฟนให้ใครก็ได้มึงปลอบใจที่วันนี้มึงโดนโค้ชด่า แต่ไม่ใช่ไปเจอผู้บริหารท่านนั้นไปเจอเจ้าของท่านนี้นะครับ มาโอมาปลอบ จบดีครับมึงเป็นใครอ่ะเจ้าของยังไม่ว่าเลยกูเลย นึกออกป่ะจริงๆมันไม่ใช่การใช้อารมณ์แต่มันคือ mind game อ่ะมันคือการที่แบบ psychology ให้เขากลับไปคิดให้เขากลับไปทบทวนกันเป็นหมู่คณะว่าวันนี้เราแพ้เพราะอะไร นะครับแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบนี้ นะครับ กลัวไม่เจริญ ถ้าใครจะบอกว่า ก็ต้องควบคุมตลาดนักเตะ วนกลับไปที่ประเด็นนี้นะต้องควบคุมต้องดูแลต้องกำกับดูแล ก็คงต้องบอกว่ากำกับดูแลกันในสเปคที่กันในรายชื่อ ที่ต้องการคนนี้คือคนนี้ไม่ได้หาเป้าหมายใหม่ไม่ใช่ไม่ได้เอาอีกคนมาโดยไม่ถามก่อน ถ้าบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็วนลูปอีกเดี๋ยวก็เหมือนเทนฮากอีกต้องมาตามล้างตามเช็ดอีกก็คงต้องโยนขี้กลับไปครับว่าก็มึงเป็นสโมสรฟุตบอลนะครับ มึงคือสโมสรฟุตบอลที่ต้องลงทุนเพื่อความแข็งแกร่งของทีมในทุกซีซั่น แล้วไม่มีสโมสรไหนที่ซื้อตัวผู้เล่นแล้วไม่เคยล้มเหลว ไม่มีสโมสรไหนที่ซื้อตัวผู้เล่น10คนแล้วมันจะดี10คน แต่คำถามคือหลังจากซื้อ10คนแล้วไม่ดี10คนทุกสโมสรเจ๊งหลังจากนั้นเลยไหมครับ คำตอบคือไม่ ก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหากันไปไม่งั้นจะมีผู้บริหารไม่ทำซากอะไร ผู้บริหารคือผู้แก้ปัญหาถูกป่ะจ้างมาแก้ปัญหาไม่ได้จ้างมาสร้างปัญหาแต่ณตอนนี้สิ่งที่ยูไนเต็ดเป็นคือมึงจ้างมาสร้างปัญหา เข้ามาสร้างความหวังแต่ตอนนี้ทำลายความหวังเอาซะกูมืดมนไปหมดเลย นะครับวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องสถิติอะไรทั้งสิ้นนะครับเชื่อว่าดูกันเกมกันไปหมดแล้วตัดสินกันเองด้วยสายตาได้ว่ามันออกมายังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ bonus track ครับดิโอโก้ดาโล เลิกหวังเลิกฝัน นะครับ ว่าโค้ชเทวดาคนไหนจะเข้ามาแล้วไอเด็กคนนี้มันจะเก่งนะครับมันไม่เด็กแล้วด้วย มันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้ไม่งั้นดีไปนานแล้วถูกป่ะโค้ชรักทุกคนรักขนาดนี้ยังไม่ได้ดีอีกนี่มันก็ไม่ไหวป่ะ นะครับเกมรับก็ไม่เอาไหนเกมรุกก็ทื่ออีก วิ่งหาช่องเก่งยอมรับเลยเติมขึ้นมาโอ้โหมึงหาช่องโคตรเก่งแต่หาช่องแล้วยิงได้แบบนี้มึงช่วยอยู่ข้างล่างเถอะไม่ต้องเติมขึ้นมา ดีอยู่เกม แล้วก็เล่นแบบนี้ไปอีก 7-8 เกมแล้วค่อยกลับมาดีอีกเกม นี่ไม่ใช่คุณภาพของผู้เล่นระดับพรีเมียร์ลีกหรือผู้เล่นระดับ manchesterunited ต้องการแล้วครับถ้าคุณยังพยายามจะใช้นักเตะแบบนี้ ด้วยคุณภาพแบบนี้แลกมาด้วยคำว่าวินัยดีดูแลตัวเองดีเป็นรองกัปตัน พอ บอกเลยนะ มีใจก็ต้องมีทรงด้วยแต่ถ้ามีใจเล่นได้แค่นี้มันก็ต้อง say goodbye ไม่งั้นก็ต้องรับสภาพกับการเป็นอะไหล่ให้ได้จนกว่าจะดีขึ้นมาจริงๆเอาแค่นี้เลยนะครับ EP นี้เจอกันแบบนี้แหละนะ ทัวร์ลงป่าวะกู